กต้อง
หรือว่าหน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง เมืองเรือดีจากเมืองทะเลงาม ข้าวหลามอร่อยอ่อยหวาน จักสารดี ประเพณีวิ่งควายเรือดีจากจังหวัดชล
โอ้โห ชลบุรี
บุรี
ครับ
เจอคู่ต่อกร เรือดีไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน
จากไหน
จากวัดอัมพรินคูหา หรือว่าวัดท่าม่วงหลวงพ่อสวัยคำพิ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งหน้า
หวาน
หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกรางตะการตาเรือดีจากเมืองพิษณุโลกสองแควเทพ
น้ำตก
อัมพรินหรือว่าสิงห์สวัยนาวา
ดูสิว่าเรือในเขาจะเขย่าเรือในทะเล
เรือพระจะอยู่ล่องน้ำน้ำเงินฝั่งทางนี้
ออก
มาแล้ว
เดี๋ยวผีชีพเพื่อชาติตายเป็นตายโว้ยตาคนตาพายร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีไม่ธรรมดาเจ้าแม่ประดูเงินอยู่ร่องน้ำแดงพายกับร่องน้ำเงินสิงห์สมัยนาวาพายบทพายเบียดกันมาน้ำกุจิตรบกับลำน้ำนา ที่ว่าการอำเภอหลังเก่าจังหวัดปทุมธานีไล่บทไล่บี้พายแรงจะแสงมากระจุยกระจายกระเจิดกระเจิงไอ้คู่นี้อันตรายนะเว้ย
เอาละครับแม่สาวแก้มเรือทหารเรือหนีแล้วจะหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วทิ้งน้องน้อยดูสิว่าเที่ยวนี้เรือดีเจ้าแม่ประดูเงินเจ้าแม่ประดูเงินทำท่าจะได้เปรียบเล็กน้อยถึงปานกลางดูชั่วเรือดีสิงห์สวัยสิงห์สวัยเรือดีจากพิษณุโลกหลวงพ่อสวัยคัมภีโลก่อนไปพายตีแรงจะแสงได้หรือไม่ได้
ไม่แน่ใช่แล้วในเมื่อพระดูเริ่มไล่แรงแสงขึ้นมาไล่แรงจะแสงขึ้นมาจะทันหรือไม่ทันจะทันหรือไม่ทันสิงห์สวัยนาวาสิงห์สวัยนาวาทำท่าหนีไม่พ้นแล้วเว้ยในเมื่อพระดูไล่แรงแสงขึ้นมาแสงขึ้นมาสิงห์สวัยสิงห์สวัยไล่เบียดสิงห์สวัยไล่เบียดสิงห์สวัยไล่เบียดพระดูหนีเข้า เส้นชัย
ครับกรรมการยกธงแดง เจ้าแม่ประดูทองประดูเงินครับกองทัพเรือชนะครับในเที่ยวนี้
อ้าว รู้เรื่องเที่ยวเดียวจบครับ
ครับถ้าเกิด
ครับขอบคุณเรือทั้งสองลำครับขอเสียงตบมือหน่อยครับจบภารกิจวันนี้
ครับใครอยากจะดูทหารพายเรือ
ครับ
ต้องมาดูพวกนี้อีกวันครับวันนี้หมดสิทธิ์ดูแล้วครับผู้กองโบ้ปิดวิกแล้วครับ
<laughs> อาบน้ำ
ปิดวิกแล้ว
เขาเรียก